เพื่อนๆคนไหนที่ใช้รองเท้าหนังอย่างเช่น รองเท้าบูทเนี่ยไปนานๆ ก็จะมีรอยขีดข่วน ดูเก่า สีไม่เสมอ หรือถ้าเราเดินบนหิมะหรือเปียกน้ำอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะกันน้ำไม่ค่อยได้ทำให้หนังเสีย อย่างเช่น รองเท้าบูทคู่นี้ค่ะ ที่ไอรีนใช้มามากกว่า 10 ปีแล้ว แต่ว่ามันดูค่อนข้างเก่า คลิปนี้ไอรีนจะแนะนำวิธีการที่จะทำให้รองเท้าหนังคู่เก่าของเราดูใหม่ขึ้น ที่สำคัญกันน้ำได้ดีขึ้นด้วยแบบประหยัดงบ ไม่ต้องซื้อรองเท้าคู่ใหม่ วิธีการให้ทำตามนี้เลย
อุปกรณ์ที่ไอรินใช้มีดังนี้ค่ะ 1. ครีมทำความสะอาดรองเท้าหนัง 2. ขี้ผึ้งขัดรองเท้า ราคาประมาณ 2,000 วอน หรือจะใช้แบบน้ำแล้วทาให้ทั่วก็ได้เหมือนกัน ราคาประมาณ 3,000 วอนค่ะ เลือกสีให้ตรงกับสีรองเท้าด้วยนะคะ อย่างของไอรินรองเท้าสีน้ำตาลก็เลือกสีน้ำตาลค่ะ วิธีการให้เริ่มจากการใช้ครีมทำความสะอาดรองเท้าหนังให้สะอาดก่อนค่ะ ด้วยการใช้ครีมทาบนผ้าแล้วเช็ดให้ทั่ว รองเท้าก็จะดูใหม่ขึ้น แต่พวกรอยขีดข่วนรอยถลอกอาจจะยังเห็นอยู่บ้าง ขวดนี้ราคาสูงนิดนึง 15,000 วอน ถ้าเพื่อนๆต้องการประหยัดงบ สามารถข้ามขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ ให้ใช้ผ้าทำความสะอาดให้ดีไม่ให้มีฝุ่นเกาะ แต่ถ้าเราใช้ครีมทำความสะอาดด้วย จะยืดอายุรองเท้าได้ดีกว่า ที่สำคัญต้องหลีกเลี่ยงน้ำนะคะ เพราะหนังกับน้ำไม่ถูกกัน ไม่งั้นหนังอาจจะเสียได้ ขั้นถัดมาเราจะทาสีบนรองเท้าของเราค่ะ โดยเฉพาะที่รอยถลอกหรือบริเวณที่สีไม่เสมอ ช่วยทำให้รอยถลอกเนี่ยจางลงมากๆ จะใช้แบบน้ำหรือเป็นแบบขี้ผึ้งก็ได้เหมือนกัน ถ้าเป็นแบบน้ำเนี่ยก็จะสะดวกค่ะ แต่ไอรีนเนี่ยคิดว่าแบบขี้ผึ้งกลบรอยถลอกได้ดีกว่า แถมขัดให้เงาได้ด้วย ในคลิปใช้แบบน้ำให้ดูก่อนค่ะ วิธีการก็คือทาให้ทั่วได้เลย หรือถ้าแบบขี้ผึ้งก็ป้ายบนผ้าแล้วขัดได้เลยค่ะ โดยขี้ผึ้งเนี่ยจะเคลือบผิวรองเท้าทำให้กันน้ำได้ดีขึ้น ยิ่งป้ายขี้ผึ้งหลายชั้น ยิ่งเคลือบรองเท้ามากขึ้นค่ะ อันนี้คุณสามีบอกว่าทำบ่อยมาก ตอนที่เกณฑ์ทหารก็เลยเชี่ยวชาญพิเศษ สังเกตว่าหลังทำเสร็จแล้วไม่ค่อยเห็นรอยถลอกแล้วค่ะ ใช้ต่อได้อีกหลายปีเลย แล้วเพื่อนๆดูแลรองเท้าหนังด้วยวิธีไหนกันบ้างคะ?